าราโอเกะนะจาก YouTube เนาะค่ะเนาะวันนี้รูปแบบแบบว่าม่วนกันเองเพื่อนว่า <laughs> วันนี้นะคะก็พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันนี้เท่ากับวอร์มมาวอร์มไว้ก่อนนะคะวันนี้วอร์มความสนุกไว้ก่อนนะคะพรุ่งนี้เราจะสนุกเต็มที่นะกับพี่ลูลูของเรานะคะพรุ่งนี้ อาจารย์เรียนเชิญค่ะ จะเป็นลูกชิ้นนะคะหรือว่าน้ำปั่นนะคะก็ทางด้านโน้นก็จะเป็นซุ้มนะคะเป็นบูธนะ เป็นเศรษฐกิจชุมชนของเรานะไม่ว่าด้านเสื้อผ้าหรือว่าปลาส้มแม่ติ๋มของเรานะคะมีบริการทุกท่านนะคะร้านหมูหันของเราก็ยังเปิดนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ ตรงด้านหน้าเวทีก็จะมีที่นั่งนะคะระหว่างรับประทานได้นะมีที่นั่งนะคะเรียนเชิญทุกท่านได้ค่ะ เบิ้ลระบอกค่ะพระอาจารย์เพ่ง อีกเพลงหนึ่งโอเคค่ะ อาจจะชอบงานเพลงไหนแนะนำขึ้นมาได้นะคะ ช่วงนี้ขอหยาดเพลงเก่าๆก่อนเนาะค่ะเนาะ อายคงบ่ฮักน้องอย่างจริงใจ สิ่งว่าออกกันไว้ถึงบ่มีค่า ทุกอย่างแค่ยอกเบิ่งออกดอกนา ซึ่งเมื่อเจอหน้า ลับตาก็เหมือนกัน ต้องเสกคำหวานค้างในความจำ ล่อใจทะลำลงตามคำมัน ว่าอุยอกสันบอกที่ว่าหากัน ตัวไปวันวันหากมันบ่มีแม่นบ่ เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึม พอใกล้สิเหลือ อายกับหวนมา ต่อ เที่ยวมาเว้า หยอก คือพ่อโทรบอก ตัวให้คือต่อ จักหน่อยก็ลอย ลากไกล แบบนี้ละน้องคนบ่จริงใจ ชอบวางความหวังแล้ววางง่ายๆ ไอ้จบน้องเจ็บย้อนลืมบ ได้ ถ้าบ่จริงใจ ตัวไอ้คือทอดเฮ็ดหยัง เชิญทุกท่านนะเดินทางมานะคะ แวะอุดหนุนร้านค้าแล้วก็สามารถนะคะนำมารับประทานตรงหน้าเวทีได้นะคะ เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ กลั้นน้ำตาซึม พอใกล้สิลืม อ้ายกลับโอนมาต่อ เที่ยวมาเว้าหยอก คึดฮอดฮู้บ่ ตั๋วให้คึดต่อ จักหน่อยก็ลอยลาไกล แบบนี้ละเนาะคนบ่จริงจัง ชอบวางความหวังแล้ววางง่ายๆ อ้ายจบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ ตั๋วให้คึดฮอดเฮ็ดหยัง อาจจะชอบผลงานเพลงไหนแนะนำขึ้นมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงตบมืออันสวดๆ โอ้ วันนี้นะคะ คนเต็มนะคะ คนเต็มหน้าลานเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ รีบๆ นะคะ จะไม่มีที่นั่งนะ ตอนนี้ที่นั่งเราจะเต็มแล้วนะ <laughs> รู้สึกว่าทางฝั่งขวาเริ่มจะได้ที่แล้วนะ <laughs> ฝั่งทางด้านเวทีของเรานะคะ ทีมงานของเรานะคะ ม่วนกันเองแหละเพิ่นว่ามื้อนี้ <laughs> หมอลำไส้ไปไสล่ะเฮ้อ โอ้ เรียบร้อยแล้วหมอลำไส้นะคะนะ อีกสักครู่นะคะ พบกับหมอลำนะคะ มิตรชัยนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่มิตรเฮาเนาะค่ะเนาะ เจ้าของพื้นที่ของเรานะคะ วันนี้นะคะ มาร่วมสนุกนะคะ มาสนุกนำกันมื้อนี้นะคะเนาะ สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นกันลงนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องๆ หนูๆ แล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ที่มาเดินจับจ่ายใช้สอยนะ ในซุ้มต่างๆ ของเรานะคะ เราจะมีงานอยู่ 2 วันนะ พรุ่งนี้นะคะ พบกับนะคุณลูลูของเรานะคะ พรุ่งนี้จัดเต็มนะคะ วันนี้อุ่นเครื่องก่อน วันนี้อุ่นเครื่อง วันนี้เราฟรีสไตล์นะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ ในการแต่งตัวด้วย บ่ได้ใส่ชุดหมอลำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นว่าเป็นมื้อฟรีสไตล์เฮา <laughs> เอาแบบธรรมดา ต่อนักร้องชายนะคะ เรียนเชิญค่ะ วันนี้ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ฮะ <laughs> ผู้ใดขอเพลงปลายฟ้าก็สิปีนพุ้นละเด้อ ต้นขึ้นร้อง <laughs>
คำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพาน้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็นจริง ฝันเอาไว้อยู่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ยังอยู่บน ดิน น้ำตากระรนฝนกระริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเหงา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึนเมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าว่าบ่ สวง แยกระหว่างทางกับอ้ายสา ไปคนขนา เพิ่นเป็นคนควร ไปโลดเด้อลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างควรกับคนที่เสียง ทาง มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพายา บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้า สิพาเจ้า วันนี้ขอบคุณร้านค้าทุกร้านด้วยนะครับ ขอบคุณสาวๆนะครับ จากอำเภอหว้านใหญ่ด้วยนะครับ มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ลายฟ้า ให้เขาพายาง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ สายฟ้าที่ฝันเอาไว้ ยังบ่แม่นอ้าย ที่พาเจ้า ยา มาส่งเจ้าไว้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อนะ สมหวังที่ปลายฟ้า
บ่มีหยังสู่ไป วังยางบ่ได้มื้ออื่นนะเว้าอีหลี งานน่ะมื้ออื่นลูกจะเข้านครพนม
โอเคไหม
ของฟัง
คนละแซวไม่แรกมีหมอลำ
น้องตาลเอาเพลงอะไรน้องตาล
บ่มีเด้อล่ะถ้าจะไปว่ามื้ออื่นนี่ก็ตอนแลงเขาว่าซั่น
ใจเย็นๆใช่ไหมครับ วันนี้ได้หมดเลยนะครับจะเอาหมอลำหรือผลงานเพลงก็ได้
มันไม่มีกิจกรรมอะไรถ้าจะไปก็คือไปวังยางเลยเพราะมีการฟ้อน
นะครับ วันนี้ทีมงาน
ของโรงเรียน
โอ้ด้านหน้าเวทีกำลังคึกคักนะฮะโดยเฉพาะทีมงานนะครับออแกไนของเรานะฮะถึงแล้วบ่เนาะ
ที่ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่อลังการ มื้ออื่นก็ว่าสิเข้าไป
ฝากดูแลหน่อยเด้อขอบคุณหัวหน้าเทวริตด้วยนะครับ
วังยาง แต่ว่าตอนเช้าพี่จะไปถ่ายอัน อยู่ตรงโค้งอันเลยประปาขาดไปหั่นนะ ตอนนั้น9 โมงของอาจารย์บอยเขาฟ้อนบวงสรวง ทีมงานของอาจารย์บอยจะ ทีมที่เขาไปฟ้อนอยู่อัน พญาศรีสัตนคราชนครพนมทีมเขาเขาสิมาอยู่หันเห็นแกบอกแล้ว
เช็คเช็คเช็ค
มื้ออื่นตอน 9 โมง
ทดสอบทดสอบ
เลยออกท่าพนมสายนครน่ะตรงประป่าเลยประป่าไปนะ
เอารับตังไหวเนี่ย รับตังไหว รับพญาก็ได้ ผมสิเอาจักกรแล้วก็สิเมื่อแล้วนี่
มันมีหยังสมองเรื่อง
บ่มีหยังนะ
เอาแล้วเขาคือเตรียมเครื่องเสียงไว้อย่างดี
ไม่ได้ดนตรี
ลำพญาก็ได้ลำตังหวายก็ได้
มี
ลำพญาละลำพญาละเอกลักษณ์บ้านเฮาน่ะ
เอกลักษณ์บ้านเฮาอะนะ
ก็อันนั้นอันหนึงก็ได้ไอ้ ลำพญากับตังหวาย สองตอน
ตังหวายมันจะติดบ่
ติดลิขสิทธิ์
บ่ติด
ไปที่ลาว
ผมลองเลย
ฮะ ตังหวาย
ไปเปิดตังหวายใส่ มือน่ะก็เฮอัน มือเขาวงน่ะผมมาเปิด
กับผู้ใดจะไปสวีเดนครับ ขอบคุณทีมงานยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บางเพลงครับอาจจะไม่มี sound เด้อกับขออภัยหลายๆนะครับวันนี้ อร่อยที่ดอกบ่ <laughs> ผมรักที่แก่งกระเบาวันนี้โอเวทีสวยงามมากนะครับขอบคุณทีมงานของกันทุกท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวกินหมูหันแหละจังเมื่อ กินหมูหันแหละจังเมื่อ
ขออนุญาตชาวเซ็ตก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้น ช่วงของพิธีการเนาะ
กินหมูหันจังเมื่อ
ตั้งแต่เมื่อที่เจ้านั้นยังคงมา บนนอนน้องลา บ่ปานฟ้าเปิดปองส่องทาง ที่ผ่านมา มันโชคชะตาพัดพาของพี่สู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามาประคอง สิยกให้น้อง บ่ทั้งหัวใจของอายดวงนี้ ก็จักว่าบุญที่มี สิหนุนส่องอายได้สำใด ยังพากันก้าวผ่านพ้นจะเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า สายแดนเพิ่นจ้องตา สองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแดนเพิ่นสู้คำลำยา หักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มีคำสัญญาใดๆ มีแค่หักจากหัวใจ สิยกให้เจ้าเบิดชีวิตอาย สาธุเด้อ ให้ได้เป็นคู่สมดังมโนมา
ตามโปรแกรมก็เขียนไว้
ก็บ่อยากเจ้าจากไกล ลาไหล จากกัน
ถ่ายภาพกำลังงามเลยเนี่ย
สิยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอ้ายดวงนี้ ก็จักว่าบุญที่มี สิหนุนส่องอ้ายได้สำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า ให้สายนั้นเพิ่น ช่องหน้าสองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายนั้นเพิ่นสู้คำลำเย หักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ เฮาคู่กันไป ตลอดชีวิต ขอบคุณทีมงานนะครับ
แล้วก็กลับแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรก็กลับแล้ว
อืมก็ต้องกลับแล้ว
กลับมันสิค่ำ
มันไม่มีอย่าง วันที่หนึ่งยังว่าไม่
ครับ
ยังว่า มาเมื่อมาถึงวันที่หนึ่งหรือติดเวียน
แต่ว่าผมต้องไปไล่เวรเหมือนกัน
อืม ให้ของเงา
ป้าป้า
แล้วก็วันที่สี่ไปผู้เจ้าก่อไปมันแว่งน่ะ
พี่น้องครับตอนนี้ผม
ครับครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับผม
โอ้ยโทษโอ้ย
ผมกำลัง
ผมไปบังกล่องบ่จักเนาะ
ที่ชมการ ไลฟ์สดนะครับ
เห็นว่าบ่มีหยังเนาะ
<laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม ขอจบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ครับผม
ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรา check sound กันอยู่นะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เกิดความรักครั้ง